วันนี้วันอาทิตย์ สวัสดีจ้าทุกเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้พี่นุ่น ย่างออกกำลังกายจ้า วันอาทิตย์ อยู่นี่จ้า ร้านเขาจะปิดเนาะค่ะเนาะอยู่อำเภอที่พี่นุ่นอยู่ เพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์ เงียบสงบเลยค่ะ ย่างออกกำลังกาย ออกกำลังกายจ้า อุ้ยร้านไม่ พามาดูโบสถ์จ้าโบสถ์ที่ที่บ้าน โบสถ์อยู่อำเภอพี่นุ่นได้รางวัลที่หนึ่งแล้วค่ะ ประกวดชนะ เป็นโบสถ์ที่เขาบอกว่าสวยงามที่สุดในประเทศฮอลแลนด์จ้ะ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นได้เพิ่นชนะปีใด สวยดี นี่แหละค่ะ โบสถ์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 นี่นี่ in my camera they cannot see โบเฟิร์น งามบ่ค่ะพี่น้อง มันมันใหญ่เด้จ้ะ พระราชินีกับกษัตริย์เพิ่นจะมาทุกปีจ้ะ เพิ่นจะมาที่โบสถ์เนี่ยค่ะ มาทุกปีเลย สวยเนาะค่ะเนาะ สวยงาม นี่จ้ะพี่น้อง อุ้ยสูงมากสวย ปุปี วันอาทิตย์ก็ เงียบเหงาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็โบสถ์ด้วยจ้ะ อยู่คนละเป็น อีกทางหนึ่ง กันยายโลเปินเฮีย
There you go. I don't know. Yeah, come on.
งามว่ะ พี่นนท์ว่างามไหม สวยอ่ะ มันเป็นโบสถ์ที่หลังใหญ่มากๆเลยค่ะ ปีที่ใช้กันนี่อ่ะ พาพ่อใหญ่ย่างออกกำลังกายค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่พี่นุ่นน้ำหนัก คุณหมอให้บอกให้ลดน้ำหนัก น้ำหนักเกิน เกินมาตรฐานส่วนสูง คุณหมอก็เลยให้ออกกำลังกายจ้ะก็เลยได้พากันได้ย่างออกยามมื้อเช้าใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เพราะว่าฤดูใบไม้ร่วงเข้ามาใบไม้ก็เริ่มร่วงโรย นี่แหละค่ะเป็นอำเภอที่พี่นุ่นอยู่จ้ะ พี่นุ่นย่างออกมาบ่ไกลจากบ้านหรอกค่ะวันอาทิตย์ก็ส่วนมากก็บ่ค่อยได้ออกมาดอก มื้อนี้มันบ่มีฝนนะจ้ะ ก็เลยได้ถือโอกาสพากันย่าง ออกกำลังกาย พาพี่น้องมาชมเมืองนำ ชมอำเภอที่พี่นนท์อยู่ที่ที่อยู่เนี่ยค่ะต้นไม้บางต้นก็เขียวนะคะเนาะ แต่ว่าคนคนดัตช์เพิ่นมักเฮ็ดเฮ็ดสวนนี่นะจ๊ะ เฮ็ดหน้าบ้านมีสวนมีดอกไม้ เจ้ามักตกแต่งดีดี พี่นุ่นมักมักจ้ะอยู่นี่ เพิ่นเฮ็ดงามแหม หน้าบ้านสวนเพิ่นเพิ่นจะเฮ็ดปลูกดอกไม้ดอกไร มันเลยเบิ่งแบบน่ารักอะค่ะ ใบไม้เริ่มสีเหลืองละจะข้ามถนนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าต้องจอดให้นะจ๊ะรถ เพราะว่ามันเป็นทางม้าลาย คุณต้องจอดให้คนเดินข้าม Waarom niet door ik kan zien สวยนะปิ
Huh?
ไอติ้งมวยเป็นสีเหลือง เหลืองอมเขียวงามดี เริ่มร่วงแล้วค่ะ เริ่มร่วงแล้วใบไม้เริ่มร่วงแล้ว สวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็นแบบใบไม้เกลื่อนเลยจ้า ตามธรรมชาติของเขาเนาะ ย่าง มาไกลเติบจ้ะ ที่เห็นท่าเรือ อันนี้พี่นุ่นจำได้เด้พี่นุ่นเขาพี่นุ่นแต่งงานพี่นุ่นเข้าไปในนี่จ้ะ ตอนที่แต่งงานกับคุณสามี จดทะเบียนสมรสอยู่ในนี่แหละจ้ะมันเป็นของอำเภอเนาะค่ะเป็น คล้ายๆว่าเป็นสำนักงานอำเภออยู่นี่จ้ะ สำนักงานใหญ่ก็อยู่ อยู่ตรงนั้นอันนี้ก็ เป็นตึกไว้เฮ็ดจดทะเบียนสมรสพวกยาอหย่างแบบนี้ อันนี้ก็สิเป็นท่าเรือเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีโรงงานอ่าเพิ่นก็สิเฮ็ดขนมปัง
They bring oat for the factory over there.
เขาเขาจะมีเรือค่ะมาเรือสินค้ามาส่งแป้งส่งข้าวโพด เพราะว่าโรงงานอันเนี้ยเฮ็ดเพิ่นผลิตขนมปังเนาะค่ะเนาะ มันก็สิเป็นท่าเรือของนายเกเรก พี่น้องเบิ่งต้นไม้อ่าเขาเหลือง ต้นไม้เหลือง ท่าเรือ โอเคจ้าคลิปมื้อนี้คลิปวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะพี่นุ่นย่างออกกำลังกายก็เลยเก็บบรรยากาศ มาให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันค่ะจังไดก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า